เอาละครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในรายการ FRS TV ก็ อัปเดตประจำสัปดาห์เหมือนเดิมนะสัปดาห์นี้ยังไม่ได้มีอะไรนะพรุ่งนี้มีไลฟ์ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้มีไลฟ์เนาะก็เดี๋ยวมาเจอกันในไลฟ์แล้วกันมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ พรุ่งนี้ fiend hunter เปิดให้ตีได้แล้วนะครับ เป็นตัวอะไรฮาร์ปี้เหรอฮาร์ปี้ปะ ฮาร์ปี้ไหมเดี๋ยวนี้เด็กสมัยนี้รู้จักฮาร์ปี้ไหมนี่จากฮาร์ปี้เพราะว่าเล่นไพ่ยูกินะ <laughs> ไปเราไปดูกันไม่น่าจะมีอะไรมากนะวันนี้นะอัพพวกแบบ login อะไรเงี้ยก็รับของกันไปเหมือนเดิมนะครับ นั่นมีแค่ น้องเบรดนะมาใหม่ โอเค อันอื่นก็ไอฝั่งซ้ายไม่น่ามีอะไรแล้วข้างบนนะครับมีกาชา จัด นะ เบรดนะครับ Apostle เนาะชุดนี้ก็เป็นชุดเคาน์เตอร์เนาะแบบว่า แต่มันเป็นเขาเรียกว่าไงน้องจะเป็นตัวที่เคาน์เตอร์ได้แต่ไม่ได้เคาน์เตอร์แบบ มันเคาน์เตอร์แรงอ่ะมันเคาน์เตอร์10 ครั้งเลยนะถ้าที่บวก5มันจะเคาน์เตอร์เริ่มที่8แล้วก็เคาน์เตอร์แบบคุ้มๆเลยก็คือบวก2อ่ะ ก็คือบวก2เคาน์เตอร์10 ครั้งแล้วแต่ความสำคัญของน้องก็คือ ไม่ใช่ความสำคัญเนี่ยผมจะเรียกว่าความสำคัญไม่ได้เรียกว่าเป็น จุดด้อยของการเคาน์เตอร์ของน้องแล้วกันก็คือตัวน้องไม่ได้อึดเหมือนตัวอื่นนะครับผมแบบว่าความทนน่ะความทนในการเคาน์เตอร์เนี่ยแบบมันเทียบกับตัวเคาน์เตอร์อื่นๆไม่ได้อย่างพวกแกนฮิลพวกเล็กลิสอะไรพวกเนี้ยนะครับมันสู้ไม่ได้เลยนะแต่ว่าถ้าถามถึงความแรงมันแรงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้ถึง10ฮิตกันเลยทีเดียว นะครับก็คือเคาน์เตอร์ได้นานเคาน์เตอร์ได้เยอะ เนาะ แต่ว่าบาง นะครับก็ใครอยากเปิดก็ผมแนะนำว่าถ้ายังไม่มีชุดอื่นน่ะก็อย่าพึ่งก็ได้นะชุดอื่นหมายความว่า ชุดก่อนหน้านี้กับ ไอชุดกิโมโนใช่ไหมที่เข้ามาก่อนหน้านี้ชุดนี้ เนาะ แล้วก็ชุดนี้เนาะนี่ ถ้าได้เปิดแบบคุ้มๆอ่ะถ้าได้เปิดครบๆเนี่ยมันจะเก่งกว่าเนาะก็นั่นแหละแนะนำถามว่าแนะนำไหมชุดนี้ที่เข้ามารอบนี้เหรอ ก็เล่นได้ แต่เคาน์เตอร์มันจะบางไปหน่อยถ้าทำของไม่ดีอะไรเงี้ยบางแน่นอนอันนี้คือผมสลับของไปไว้ตัวอื่นนะก็เลยของมันเลยเป็นอย่างนี้นะครับเลือดก็ 3,000 เองนะครับไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยผมเอาหมวกมาเพิ่มเลือดด้วยซ้ำนะอันนี้ เนาะเลือดจะยังไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ก็ ลองพิจารณากันดูครับ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าสมมติว่ามีแต่ถ้ามีชุดอื่นแล้วอ่ะก็เปิดได้แต่ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะรอดูพรุ่งนี้ก่อนก็ได้นี่เพิ่งเข้ามาวันแรกก็ไม่จำเป็นต้องรีบเปิดขนาดนั้นนะเพิ่งเข้ามาวันแรกเองนะครับเพิ่งเข้ามาคือเพิ่งเข้ามาวันนี้วันแรกก็รอดูก่อนว่าพรุ่งนี้ในไลฟ์มีอะไรอะไรยังไงบ้างนะสำหรับไอ ชุดเบสเนี่ยค่อยเปิดก็ได้นะครับส่วนอันนี้ใครอยากจะเปิดไว้ก็เปิด เนาะใครอยากจะเปิดไว้ก็เปิด นะครับไอชุดที่ผ่านมาแต่อันนี้แนะนำนะครับ ชุดนี้ว่า ก็มีก็ดี นะครับสำหรับริบาต้าแต่ถ้าเป็นชุดแม่ชีนี่คือจะ the best เลยนะครับก็เหลืออีก6วันละเหลืออีก1สัปดาห์ตู้พวกนี้จะถูกเคลียร์ออกนะครับเนี่ยตู้เนี้ย4ตู้นี้จะถูกเคลียร์ออกแล้ว นะครับก็อย่าลืมมาเปิดกันเนาะหรือไม่ก็ดูไลฟ์พรุ่งนี้ก่อนก็ได้ว่าในไลฟ์พรุ่งนี้เนี่ยอัปเดตต่อไปจะเป็นตัวอะไรเข้ามาหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับจะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับแล้วก็จะมีตัวชุดใหม่ไหมเพราะเห็นรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดจะมีเฟดเกตคนใหม่ด้วยนี่ใช่ไหม ก็รอดูพรุ่งนี้ก่อนก็ได้นะแล้วค่อยมาตัดสินใจมาเปิดกันอีกทีนึงเนาะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะอย่าลืมว่าถ้าจำไม่ผิด <laughs> นะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะสำหรับอีเวนต์ อันนี้ผมเคยเปิดไว้อยู่แล้วมันก็ได้ตั๋วคืนทุกอย่างปกติเหมือนเดิมนะครับยังไม่มีอะไรบิงโกก็น่าจะครบกันหมดแล้วเนาะอันนี้ครบผมครบไปสักพักแล้ว <laughs> เปิดไอ้นี่กันเหมือนเดิมนะครับ ไปมานั่งเปิดทรัพยากรกันเหมือนเดิมแล้วก็นี่ fiend hunter ตัว ฮาปี้มีมาให้ตีแล้วนะครับก็หาดูเอานะครับว่ายังไงช่องอื่นเยอะแยะนะครับสอนตี ผมติดฮาร์โทเปียในช่วงนี้ไม่ใช่อะไร <laughs> แล้วก็ quest ประจำวันก็เหมือนเดิมนะครับกดเคลียร์ประจำวันก็เหมือนเดิมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนไอ้ตลับนี้ก็อย่าลืมไปเล่นกัน เนี่ย โยมะบัสเตอร์ตรงนี้นะครับเนี่ยผมยังไม่เล่นเลยเนี่ยยัง progress 0อยู่เลยยังไม่เคยเข้าไปเล่นเลยเพื่อนๆก็อย่าลืมไปเล่นกันเล่นมันจะได้ตั๋วนะครับเนี่ยตั๋ว10นะครับ10ตั๋ว100เพชรนะถ้าไป hard ก็เหมือนกันนะครับแต่เพชรได้มากขึ้นแค่นั้นเอง นะครับก็อย่าลืมมาเล่นกันเอาตั๋วเพิ่มกันหน่อยนะครับเผื่อพรุ่งนี้มีอะไรอัปเดตก็คือพรุ่งนี้เนี่ยมีไลฟ์ใช่ป่ะแล้วอัปเดตทีนึงก็คือวันพฤหัสหน้านะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นไม่ยาวแล้วกันเพราะมันไม่มีอะไรอ่ะมันยังไม่อัปเดตอะไรเยอะพรุ่งนี้เจอกันในไลฟ์ดีกว่านะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าใครสงสัยอะไรยังไงก็เข้า Discord มาถามมาพูดคุยกันได้หรือคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ เจอกันครับ